ครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกลา มาเบิ่งคุณครูตักเพิ่นเกี่ยวหญ้าไปให้งัว เลี้ยงงัวจักตัวครับคุณครู
สามโตค่ะ
สามตัวมีงัวตัวผู้และตัวแม่ล่ะ
ตัวแม่เบิดค่ะ
โอ้ อนาคตสิเลี้ยงจักตัวล่ะกะว่า
กะว่าสิทยอยซื้อไปเรื่อยๆล่ะค่ะบ่เอาหลายดอกสิเอาจัก40โตก็พอ
ปาดโพดเนาะเจ้า
ช่วงนี้กำลังขยายพันธุ์หญ้าค่ะ
เป็น ครูก็บ่พอยังมาเลี้ยงงัวอีกอยู่
ว้ายอย่าว่าครูบ่พอเถอะเว้ย
<laughs> คิดแนวใดเนาะคือมาเลี้ยงงัวนี่เนาะ
ไปเห็นอยู่ใน YouTube ตัวค่ะ เห็นเพิ่นเลี้ยง เห็นเพิ่นปลูกหญ้า โอ้ คือเขาท่าแท้ว่าซั่นเดะ ก็เลยคิดอยากเลี้ยง
ไปซื้องัวมาเลี้ยงเบิ่ง
แม่นค่ะ เพราะว่าย้ายมาอยู่ไกลบ้านแล้วเดะ แต่กี้น่ะยาก เที่ยวไปเที่ยวมามันไกล
เป็นครูนั้นบ่มีรายได้เสริมเนาะ
บ่มีแหล้ว
เลี้ยงงัวไว้
เฮ็ดงานเพลินๆอยู่โรงเรียนก็มื้อใดก็ฮอด6 โมงแลงพู้นแหล้ว ทุ่มหนึ่งพู้นแหล้ว บัดนี้มีงัวแล้วก็ คิดฮอดงัวล่ะเนาะ งัวท่าอยู่เรือน
หญ้าอิหยังล่ะหญ้าเฮาเกี่ยวอยู่นี่
หญ้าแพงโกล่า
<laughs> หญ้ากอซิลล่า
บ่ <laughs>
<laughs>
อันนี้สิมันแก่แล้วเดะนี่ ก็เลยสิเรียกออกว่าสิไปขยายพันธุ์ต่อ
บ่
ว่าสิไปสับๆแล้วก็สิไป ขุดแปลง พอดีอยู่เรือนนั่นกางผ้าสแลนไว้แล้ว ขุดแปลงดีๆแล้วก็สิไปเปิดน้ำใส่ยามมันเป็นขี้ตม เป็นขี้ตมแล้วก็สิสับหญ้าซุมนี้แล้วก็สิเอาไปหว่านลงซั้นแหล้วบัดนี้
คนน่ะมีทั้งแพงโกลา
หลายอย่างเด้หญ้าหวานก็มี
อันนี้แม่นหยังเนาะทั้งข้างนี่ลูซี่ ลูซี่กำลังเขียว
งามงาม กินเบิดละเพิ่น หญ้าหยังก็กิน
ลูซี่ก็มีแพงโกลา
หาลางมื้อก็มาต้องเรียนก็เก็บผักกระถินข้างทางมาพร้อม มาปั่นใส่กัน ใส่เครื่องสับหญ้า ห่วยได้การนี้ตัวละกินดีคือหยังนี่เห็นเฮานี่ห่วยหาวใส่ดงๆผลแล้วอย่างหัวแรงดีใจเด้อันนี้เกี่ยวออกแล้วก็สีหดน้ำโป่งไม้คือเก่าบาดนี่งามกว่าเก่าอีก
แปลงนี่ปลูกโดนมาได้ละแปลงนี่
แปลงนี้ปลูกห่วย
5-6 เดือนแล้ว
แม่น
<laughs>
5-6 เดือนแล้ว
ปลูกจนลืมข้าวแล้ว
แม่น
พูดนะมันสิขยายฮอดพันธุ์หญ้าแพงโกลา
ขยายพันธุ์หญ้าเด้อผู้ใด้พี่น้องอยู่ใกล้นี่บ้านบากบ้านบงนี่มาเอาแนวมันไปขยายเด้อไผเลี้ยงงัวน่ะนะมาเอาน้ำคู่ตักได้
พี่น้องเอ ย จักหน่อยครูตักก็สิเปิดฟาร์มเนาะ
บ้านบาก แมนแมนค่ะเดี๋ยวนี้ก็กำลังนี่เด้เตรียมพื้นที่นี่เอาหินมาปกหนาว่านึงเอาดินลงบาดนี้ก็เลยเอาหินมาปกหนา
ถมที่ไว้แล้วอยู่ทุ่งนาสิเฮ็ดฟาร์มเลี้ยงงัวว่าซั่น
แมน
พอได้ใช้หนี้สหกรณ์ว่าติ
<laughs> ใส่นี่สหกรณ์คู่โอ้ยจะเป็นจังไดดอก
เบิ่งพู้นน่ะเพิ่นเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวจำๆเลยงามเกี่ยวมันแตกขึ้นใหม่งามกว่าเก่าบัดนี้คันซุ่มแก่แล้วจังสิกสิเอาไปเฮ็ดแนวล่ะเอาไปขยายพันธุ์ต่อมาเด้อมาเอาแนวเด้อ
<laughs>
เอาแนวไปปลูก
พู้นน่ะ พันธุ์หญ้าแพงโกลา
งามของมากเลยล่ะนี่มื้อแรกนี่เอาไปนี่ว้ายญาติกันกินบ่เหลือ
แซ่บขนาดติงัว
แซ่บขนาดของมากคนละนี่
เป็นจั่งใดผู้สิเลี้ยงงัวต่อไปนี่ควรสิปลูกอยู่บ่หญ้าแพงโกลา
ห่วย
เป็นตาเอาแนวอยู่บ่
เขาทาอยู่ตัวล่ะคืออยู่คืออยู่
มักขนาดบ่งัว
แมนมักขนาดงัวคนก็มักคือกันเพราะว่าหยังมันบ่ต้องการน้ำหลายแหมหดมือละเที่ยก็พอบ่ต้องเศร้าแรง
เกี่ยวแล้วก็บ่ต้องสับยาก
เกี่ยวแล้วก็บ่ได้ซับยากแล้วใส่ลงไปในห้างพอนี่ห่วยญาติกันกินแล้วแซ่บปานหยังแล้ว
มื้อนี้พามาเบิ่งหญ้าแพงโกลา กำลังเกี่ยวไปให้งัวยามมื้อแลง
แดดร่มลมตกเกี่ยวหญ้าให้งัวแลงมาจักหน่อยก็สิหาหดน้ำซุ่มข้าวโพดสัตว์หยอดข้าวโพดสัตว์ไว้ปลูกข้าวโพดสัตว์บ่กาสิเอาหมากเอาผลมันดอก
งานอดิเรกครูตัก
กาสิเอาต้นมันนี่แหละเอาลำมันนี่แหละเอาใบมันนี่แหละไปสับให้งัวกิน
ยามมื้อแลง เอามื้อนี้มาเบิ่งคุณครูเพิ่นเกี่ยวหญ้าแพงโกลาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนต่อไปจังมาเบิ่งว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวสวิตจัมโบ้บัดนี้
ค่ะ
สวิตจัมโบ้กำลังงามครับคลิปนี้ก็ไว้สั้นๆเพียงเท่านี้เนาะครับขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ